TrueMove H สาม จี Plus นาน่ารีสอร์ทแอนด์สปา รักทักทาย by หมอเมย์
และสำหรับคนที่มีดวง คนรักจะเจ็บป่วย นั่นก็คือ คนที่เกิดวันจันทร์นั่นเองค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่แฮงแมนนะคะ ซึ่งหมายความว่าจะทำอะไรก็ตามช่วงนี้เห็นทีต้องเอาใจใส่ดูแลแฟนคุณเป็นพิเศษหน่อยค่ะ เพราะเขามีเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บป่วย ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับคนโสดก็อย่าเพิ่งประมาทหรือว่าชะล่าใจไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีแฟนก็หมายถึงตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ที่จะต้องเจ็บป่วย ระวังอาการ สาม วันดี สี่ วันไข้ ซึ่งเป็นอาการที่น่ารำคาญ เพราะฉะนั้นอย่าซุ่มซ่ามหรือทำอะไรไม่มีสติเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เอาเป็นว่านะคะ เรื่องดวงดีและไม่ดีก็ผ่านไปแล้ว สัปดาห์หน้าเมย์จะเอาอะไรมาฝากท่านผู้ชมอีกก็ต้องห้ามพลาดในช่วงรักทักทายบายหมอเมย์ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณโทนี่ครับ คุณโทนี่มีกิ๊ก หรือมีสวนครับ
มีกิ๊ก
ต้องมาถามดีกว่าอาจจะเจ็บช้ำนิดหน่อยแต่ขอถามย้อน
ถามบ้านนู้นดีกว่า
ก็คือตัดสินใจจะแยกกันอยู่ก่อน
แยกกันอยู่ค่ะ เพราะว่าหุ้นส่วนบอกว่าไม่อยากเห็นหน้านี้ ห้ามมาที่ร้านเด็ดขาด
อ๋อก็เลยไปสอดแนมอยู่
ไปสอดแนม
สอดแนมสอดแนม จะไปสอดแนมเรียกว่ายัดไส้ไม่ได้ยัดไส้แหนมไม่ได้สอดแนม
สอดแนมอยู่ฝั่งออกเสียงไม่ชัดมันโทนี่ you know
สอดแนม
สอดแนมอยู่ฝั่งตรงข้าม
สอดแนม
คอยดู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 ตลอดนะฮะ
ขึ้นไปข้างบนห้องเขา แล้วก็ไปเห็นโทรศัพท์เพื่อนเขาอยู่ ก็เลยเอามาเช็คเบอร์ดู
เดี๋ยว เห็นเบอร์โทรศัพท์เพื่อนเขาทำไมไม่เช็คโทรศัพท์คุณโทนี่ไปเช็คโทรศัพท์เพื่อนคุณโทนี่ทำไม
เขาใช้ iPhone แล้วมันลบไม่ได้ คิดว่าเขาต้องแบบว่าใช้เบอร์อื่น เบอร์เพื่อนโทรหากิ๊กอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อก็รอบคอบอยู่
เช็คแบบนั้น
เรื่องออกมาถ้าไปเช็คนี่อ่ะมันมีหลักฐานไงก็เลยใช้ของเพื่อนอ่ะแล้วก็ไปเจออะไรเข้า
ก็ ลักษณะข้อความคือลักษณะที่เขาเคยคุยข้อความกับเรา ก็รู้ว่าเป็นแฟนเรา ก็ก็เลยลองโทรไปเบอร์นี้ดู ก็โทรไปถามว่ารู้จักโทนี่ไหม เขาก็บอกว่ารู้จักค่ะ อ่าคุณเป็นแฟนกับโทนี่หรือเปล่าบอกว่าค่ะบอกอย่างนี้
ผู้หญิงคนนั้นตอบว่าค่ะ
ค่ะ ก็เลยถามเขาว่ามีเอ่อมีเคยมีแบบมากกว่านั้นไหมนอนอะไรกันหรือยังอะไรอย่างงี้บอกว่าเขาบอกไม่ค่ะแค่คบกันเฉยๆ
คุยกัน
คุยกันเฉยๆ
คุยกันเฉยๆ
คุยกันเฉย
อืม
เหมือนเริ่มเริ่มจะจีบเออตกลงมีกิ๊กเหรอยูไปมีกิ๊กเหรอ
ไม่ใช่คิดคุยกันอย่างเดียว
อ๋อแหมรีบออกตัวเลย
คุณไม่โมโหแย่เหรอเพราะปกติคุณก็
อืม
ก็ก็โทรให้เขากลับมาว่ามาเคลียร์มาที่ห้อง
โมโหนะ
อ่าเราก็ทำร้ายตัวเอง ก็ว่าเราโง่มากเลยที่แบบว่าคบเขาอะไรเงี้ยให้รักเขาทุกอย่างไม่เคยแบบว่าอยากจะมีคนอื่นอะไรอย่างงี้
อืม
อืมก็เลยบอกว่าเออก็ถ้าอยากไปก็ไปอะไรเงี้ยปล่อยแล้วอะไรเงี้ยเหนื่อยแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คือเราบอกเขา
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์เป็นไงต่อคะ
ก็ต่างคนต่างไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันอีกทีในที่เที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็ รู้ว่าแบบเลิกกันไม่ได้ ก็มา คบกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ หยุดหยุดที่เขาก็เลยเลือกเขาบอกหยุดร้านไม่เอา
ไม่ทำร้านแล้ว
ไม่ทำแล้วแล้วก็อยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่ะแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทำให้คุณเอ๋เนี่ยเริ่มแบบคิดบ้างไหมว่าสิ่งที่เราได้ด่าว่าเขาไปเนี่ยมันมีผลทำให้เขาไปมีกิ๊กแล้วทำให้คุณปรับปรุงตัวขึ้นไหมหรือยังไงครับ
ก็ปรับปรุงตัวขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนิดหน่อยก็เลิกเก็บข้าวเก็บของไป
อ่า
อันนี้ก็ข่มตัวเองไม่ไม่ไม่เลิกไม่พูดเลิกง่ายๆแล้วไม่ไม่ไปง่ายๆแล้วอะไร
อ๋อดีมาก แล้วยังด่าต่อว่าด่าทอเขาอยู่ไหมอะ
ก็มีบางครั้ง
<laughs> มันยังมีอยู่
เขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ย่อท้อ
เออ น้อยลงไหมน้อยลงไหม
น้อยลง
น้อยลงนิดนึง
น้อยลง
ถ้าพูดถึงว่าอาการที่ด่าเขาน้อยลงหรือการหยุดท้าเลิกคือดีขึ้นน่ะเพราะเหตุการณ์ไหน
อืม อืม
เพราะเหตุการณ์เนี้ยเลยค่ะ
ที่เขามีกิ๊ก
ที่เขามีกิ๊ก
ค่ะ
อืม
แบบว่าเขาก็ยอมอยู่กับเราทนอยู่กับเราเราก็แข็งเป็นคนแข็งแล้วก็เป็นคนไม่ยอมเอาชนะอย่างเดียวแต่เขาก็ยังทนถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นก็คงไปแล้ว
ครับ
You're very difficult, but I love you forever.
เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยยากแต่คุณก็รักเขามาก
อ่า เออ อ่ารัก forever ด้วย
That's it forever
That it
Forever.
นะฮะ
ตอนนี้นะเขาคบกันมาจนถึงวันนี้ ห้าหก ปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช่มีแค่เขาสองคนแล้วตอนนี้เป็นครอบครัวเพราะว่ามีลูกแล้วใช่ไหมคะ
ครับมีลูกแล้ว
นางมีลูกแล้วน้องอายุเท่าไหร่คะ
หนึ่งขวบสามเดือนค่ะ
น่ารักมากและนี่คือน้องหนูนาค่ะ
นี่ มาแล้ว
และสุดท้ายนะคะถ้าเรารู้จักลดลาวาศอกลดทิฐิกันแล้วก็ยอมกันนะคะสุดท้ายความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะคะค่ะ
ครับ ดูสิโอ้ชอบด้วยนะ
ยิ้มเลย
เออชอบนะฮะ
ค่ะ
เอาละเริ่มเกิดหัวแล้วจะเริ่มชนกันจริงๆแล้วนะฮะในรายการ
อย่าตีกันค่ะ
เออแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณกรณีศึกษาของเรามากเลยนะฮะคุณโทนี่คุณเอแล้วก็น้องหนูนาขอบคุณนะครับ
หนูนาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับตอนนี้เราไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงของกล้าหรือกลัวสักครู่เดียวครับ